การสร้างองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศเป็นอย่างมาก เมื่อองค์ความรู้ทั้งหลายที่ผ่านกระบวนการวิจัยและพัฒนา จะถูกนำไปใช้งานอย่างเป็นรูปธรรม ในการพัฒนาระดับพื้นที่ ภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี U ทู T for B C G ซึ่งเป็นนโยบายที่ส่งผลกระทบในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคม และชุมชนในประเทศ ในการเพิ่มศักยภาพ และขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคการผลิต และบริการในพื้นที่ โดยผ่านความเชี่ยวชาญของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ มหาวิทยาลัยนครพนม ได้รับภารกิจที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมด้วยระบบเศรษฐกิจชีวภาพ Bioeconomy ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy และระบบเศรษฐกิจสีเขียว Green Economy หรือ บี ซี จี ภายใต้องค์ความรู้จากงานวิจัยและนวัตกรรม ดำเนินการในพื้นที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ตำบล ครอบคลุม สามจังหวัด ประกอบด้วย จังหวัดนครพนม เก้าสิบสี่ ตำบล จังหวัดมุกดาหาร สิบเอ็ด ตำบล และจังหวัดบึงกาฬ หก ตำบล โดยมีภารกิจที่สำคัญ สาม ด้าน หนึ่ง การจ้างงานบัณฑิตที่เพิ่งจบการศึกษาและประชาชนในพื้นที่ สอง พัฒนาศักยภาพ และขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคการผลิตและบริการ และ สาม จัดเก็บข้อมูล Thailand Community Big Data หรือ ที ซี ดี ความสำเร็จของการดำเนินงาน คือ หนึ่ง การจ้างงานบัณฑิตในพื้นที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า อัตรา ประชาชนในพื้นที่ ห้าร้อยยี่สิบห้า อัตรา ทำให้มีผู้ถูกจ้างงานทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าสิบ อัตรา ที่สามารถพัฒนาทักษะด้านแนวคิดและหลักเศรษฐกิจ บี ซี จี การคิดเชิงออกแบบ Design Thinking โมเดลธุรกิจ Business Model Canvas การเร่งการเติบโต Growth Hacking และ Presentation Tips สอง การพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการ เกิดการพัฒนาผลิตภัณฑ์จำนวน สองร้อยยี่สิบสอง รายการ แยกเป็นสาขาท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์จำนวน หกสิบห้า รายการ สาขาอาหารจำนวน ห้าสิบสี่ รายการ สาขาการเกษตรจำนวน ห้าสิบเอ็ด รายการ สาขาสุขภาพและเครื่องมือแพทย์จำนวน ยี่สิบสอง รายการ สาขาพลังงาน วัสดุ และเคมีชีวภาพจำนวน สิบเจ็ด รายการ สาขาเศรษฐกิจหมุนเวียน จำนวน สิบสอง รายการ และสาขาอื่นๆ หนึ่ง รายการ โดยมีการส่งเสริมการจำหน่ายสินค้าในช่องทางออนไลน์ ผ่าน Facebook YouTube Lazada Shopee และ TikTok และช่องทางออฟไลน์ผ่านการจัดงานแสดงสินค้าในงาน เอ็น พี ยู Excellence Center Expo สองพันยี่สิบสอง และงานแสดงสินค้า U ทู T for BCG ผ่านงานซุมแซวแปลงถิ่น สร้างศิลป์ U ทู T นครพนม ที่เกิดการแสดงผลงาน และจำหน่ายสินค้าเพื่อเพิ่มรายได้ เป็นการแสดงพลังของมหาวิทยาลัยนครพนม และชุมชนในการพัฒนาพื้นที่ รวมถึงสร้างเครือข่ายในพื้นที่ เกิดเป็นการต่อยอดผลิตภัณฑ์เด่น ยี่สิบแปด ผลิตภัณฑ์หรือบริการ จนสามารถทำให้ชุมชนเกิดการพัฒนาต่อเนื่องและเข้มแข็งได้ และ สาม การจัดเก็บข้อมูล ที ซี ดี ดำเนินการครอบคลุมทั่วทั้งจังหวัดนครพนม บางส่วนของจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดบึงกาฬ จำนวน หกหมื่นห้าร้อยแปดสิบ ข้อมูล ซึ่งถือได้ว่าเป็น Big Data ขนาดใหญ่ และมีการวิเคราะห์ข้อมูลแสดงผลเป็น Data Dashboard โดยจะมีส่วนสำคัญในการพัฒนาจังหวัดในอนาคต องค์ความรู้การวิจัย เทคโนโลยี และนวัตกรรม ที่ผ่านการวิจัยและพัฒนาจากมหาวิทยาลัยนครพนม ได้ถูกนำมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์หรือบริการ อย่างมีประสิทธิภาพ ตอบสนองความต้องการของตลาดเป้าหมาย ช่วยเสริมศักยภาพให้ตำบลสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างเป็นระบบ โดยใช้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ไปยกระดับความสามารถในการแก้ปัญหาของเศรษฐกิจฐานรากด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี เพื่อให้ชุมชนพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน